มีอีกสักข่าวหนึ่งครับข่าวเบาๆ <laughs> วันนี้ มีหลายข่าว ข่าวนี้ไม่พูดซะไม่ได้ นะครับข่าวประจำรายการวันนี้ คือเรื่องของ สัปเหร่อคนดังลุงต๋อยครับ อย่าหาว่าสุนัยมาโหนกระแส เรื่องลุงต๋อยมันดังก็เลยมา เขาไปสัมภาษณ์ในรายการของคุณมดดำ ก็เลยเอามาออกด้วยไม่ใช่ครับ ผมจะนำเสนอในสิ่งที่ขาดหายไปในประเทศไทยคือ บทบาทของสัปเหร่อวันนี้ มันสะท้อนหลายอย่าง สะท้อนอย่างหนึ่งก็คือ สะท้อนให้เห็นว่า สื่อจงใจที่จะทำข่าวนี้ให้เอิกกระเลิกมาก ลุงต๋อยเป็นสัปเหร่อ และลุงต๋อยก็บอกเองว่าผมจบแค่ป.4 ไม่มีความรู้แต่วิจารณ์นายกรัฐมนตรีได้นั่นก็คือสื่อทั้งหมดลงข่าวกันล่มกันทุกฉบับ นะครับ เสมอแค่นี้แต่ลุงต๋อยกลับมีความสามารถคิดได้มากกว่าประยุทธ์ปานสั่งตำรวจไปป่าไปม็อบ สั่งตำรวจไปม็อบได้ ทำไมคนป่วยตามบ้านทำไมไม่ไปดูแล แนะให้ประยุทธ์ลาออกซะ โอ้ คือในความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยคำว่าสัปเหร่อเนี่ย ก็เรียกว่า ก็เป็นคนปลงศพอะเผาผีเงี้ย ในความรู้สึกเรานี่ ต่ำมากนะ แต่วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าคนที่เราคิดว่าต่ำที่สุดในสังคมยังฉลาดกว่าประยุทธ์ซะแล้วยังกล้าวิจารณ์ประยุทธ์แล้ว ผมถึงบอกว่าข่าวอันนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของลุงต่อยเท่านั้น แต่มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า ข่าวต่างๆเขาเอาเรื่องนี้เนี่ย มา ข่าวต้องการจะเอาข่าวนี้มากระแทกประยุทธ์ครับ คำพูดของลุงต่อย ซึ่งเป็น ที่เขาโค้ดมา สำคัญเลยนะฮะแม่ฟังดูแล้วผมว่า ผมมองอย่างนี้หนึ่ง จิตสำนึกทางการเมืองสูงขึ้นมากนะครับพัฒนาเข้าไปสู่ใน ตัวประชาชน ผมถึงบอกว่าวันนี้ประชาชนเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเหมือนมีมหาวิทยาลัยติดตัวครับ มหาวิทยาลัยติดตัวก็คือนี่ไงครับมือถือ อยากจะรู้อะไรก็กดดูได้ โกหกกันไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ พอเข้าไปนอนในบ้าน มหาวิทยาลัยก็ตู้โทรทัศน์นี่แหละครับ จะดูข่าวสารทั่วโลกดูได้จากตรงนั้น ดังนั้นความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยได้ส่งผลเข้าไปถึงจิตสำนึกของประชาชนโดยพื้นฐานหมดแล้ว แล้วไอ้รัฐบาลมันมาย้อนกลับโลก ระบบกษัตริย์ กลับมาย้อนยุค จาก ที่โลกให้ พัฒนาไป ในทิศทางประชาธิปไตย คณะราษฎรวางระบบให้กษัตริย์อยู่เหนือการเมือง แล้วให้ ประชาชนนี้มีอำนาจในสภาเนี่ย วันนี้กษัตริย์กลับย้อนกลับมา สู่ราชาธิปไตยทำลายหลักฐาน ของคณะราษฎรทั้งหมดทำลายประวัติศาสตร์ของคณะราษฎรทั้งหมด แล้วก็โอนอำนาจกลับมาหาตัวเองทั้งหมด สร้างกองทหารพิเศษของตัวเองขึ้น ชาวบ้านเขารู้กันหมดครับ แต่เขาอาจจะไม่พูดถึงโดยตรง เขาก็มารวมศูนย์ที่ประยุทธ์ นี่ครับ ท่านลองอ่านความเห็นของเขานะครับแล้วท่านจะรู้สึก ว่าโลกมันพัฒนาไปเยอะแล้ว คนที่ถูกกล่าวหาในสังคมว่าเป็นสัปเหร่อ น่าจะมีความรู้น้อยที่สุดก็ยังมีความรู้มากและกล้าที่จะกระทบไหล่กับประยุทธ์ด้วย เขา ลุงต้อยบอกว่ารัฐบาลทำอะไรกันเนี่ย เวลามีม็อบก็เอาตำรวจไปได้เป็นพันๆคน ที่คนป่วยตามบ้านแต่ไม่ยักเอาคนไปดู คุณต้องแก้ไขให้ดีสิ ถ้าตำรวจกลัว ไม่มีชุดป้องกัน มาเอาที่ผมผมมี เวลาม็อบไปบ้านนายกคุณไปที 3-4 กองร้อย แต่ทำไมคนป่วยตามบ้านทำไมไม่ไปช่วยเขาดู ทหารว่างๆก็ไปดูกันหน่อยสิดูคนป่วยเนี่ยเห็นไหม คนคิดได้นะ คุณทำผิดพลาดทุกอย่าง แต่ไม่แก้ปัญหาอะไรเอาอย่างนี้ก็ได้คุณลาออกไปผมไปเป็นนายกเอง ผมไม่รู้หนังสือแต่ผมมีความคิดผมมีหัวสมองผมคิดได้ผมแก้ไขได้โอ้โห ลุงต่อยเล่นเอาสั่นสะเทือนเลย นี่ครับ ลุงต่อยพูดไว้เมื่อวันที่17สิงหาคม รายการแฉ ไปออกรายการกับ คุณมดดำ นะฮะ ผมเลยเอาเรื่องลุงต่อยเนี่ย มาคุยให้ท่านดู ปิดท้ายรายการวันนี้ครับ เพื่อให้เห็นว่า กระแสของประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของกระแสโลก เป็นกระแสที่พัฒนาขึ้นหูตาสว่างเป็นกระแสแห่งความเท่าเทียมเป็นกระแสแห่งประชาธิปไตย แต่อายุธมันถอยหลังหมด ทุจริตแม้กระทั่งชีวิตของประชาชนเขาก็เห็นกัน วันนี้คนวิจารณ์กันทั่วหมดแล้วถ้า กระแสเพื่อให้กระจายข่าวนี้ออกไปให้มากที่สุดสัญญาณ อาจจะติดขัดบ้างนะครับก็ปิดท้ายรายการพอดีแล้วพบกันใหม่ครับ รายการวันเสาร์นะครับสวัสดีครับ